ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร ของสัปดาห์ที่ 7 เทศกาลปัสกา พระศาสนาจักรให้เราฉลองนักบุญมัทธีอัส อัครสาวกองค์ที่ 12 แทนยูดาสนี่นะครับ พระเจ้าสถาปนาพระศาสนาจักร บนฐานของอัครสาวก 12 องค์ เมื่อยูดาสจากไป บรรดาพระสาวกจึงพร้อมใจกันเลือกมัทธีอัสแทน ด้วยการจับฉลาก สวดขอพระจิตเจ้าก่อนแล้วก็จับฉลากนะครับ ท่าน เป็นศิษย์คนหนึ่งในจำนวน 72 คน ของพระเยซูเจ้า เป็นพยานในเหตุการณ์ต่างๆในสมัยของพระเยซูเจ้า เป็นต้นได้เห็นได้เป็นพยานในการกลับคืนชีพของพระองค์ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นนักบุญเปโตรกล่าวกับมัทธีอัสว่า จำเป็นที่จะต้องเลือกอัครสาวกแทนยูดาส เขาต้องเคยเป็นพยานพร้อมกับเราถึงการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เมื่อพวกสาวกภาวนาแล้วก็จับฉลากได้มัทธีอัสท่านจึงเข้าร่วมกับคณะอัครสาวกเป็นองค์ที่ 12นะครับ ในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า พระองค์รักอัครสาวกดังที่พระบิดาทรงรักพระองค์ พระองค์บอกให้พวกเขาดำรงอยู่ในความรัก และให้รักกันและกัน เหมือนพระองค์รักเขา ดังนี้เขาก็เป็นมิตรสหายของพระองค์ด้วย พี่น้องครับ ชีวิตของคริสตชนนั้นเป็นชีวิตที่เดินไปกับพระเป็นเจ้า มีพระเยซูเจ้าอยู่ในใจ และพระองค์ช่วยเราอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น คนที่ไม่เชื่อในพระองค์ก็หมดโอกาส ที่จะได้รับพระพรของพระองค์ คนที่เชื่อในพระองค์แต่ไม่ได้ปฏิบัติ ก็เหมือนกับเป็นคนโกหก อย่างที่ในบทจดหมายของนบุญยากอบนะครับ แล้วก็พวกเราก็บอกว่าถ้าเชื่อในพระองค์แล้วก็ต้องปฏิบัติสิ่งที่พระองค์สอน ไม่ใช่เพื่อชีวิตนี้เท่านั้นแต่เพื่อชีวิตนิรันดรด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์